ซีโน่
โอ้
เอ้าพี่โน่ก็ติด
อ้าวไม่โดนเลย
นะ โอ้โหย
อุ้ยโว้ตกลงมา ตกลงมา
ซีโน่บ้าง
โอ้
โอ้โห
ทำไมไม่โดนได้
โอ้โห นายอย่าพึ่ง ให้เพื่อนๆดูด้วย
100
โอ้โหสุดยอดฮะ
ซีโน่เลโอมาแล้วค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้น้องซีโน่กับน้องเลโอจะมารีวิวของเล่น
20 บาท
ในราคา 20 บาทนะครับว่ามีอะไรกันบ้าง
นี่อย่างแรกคืออย่างแรกปืน
อันไหนครับ
อย่างที่สอง
อันนี้ของพี่ซีโน่ไหนขอดูของพี่ซีโน่หน่อยครับ
อย่างที่สองด้วย
โอ้พี่ซีโน่โอ้โหไหนให้เพื่อนๆดูด้วยครับอันนี้อะไรครับ
ปืน
โอ้ปืนราคา 20 บาทนะครับเพื่อนๆไม่น่าเชื่อ ยิงให้เพื่อนๆดูด้วย
โอเคอันนี้ก็มีด้วยมี3 อัน
โอ้ยิงออกจริงๆ
ไม่เคยลอง
20 บาทเล่นได้ด้วย
นะ
โอ้โห โอเค
มันมาก
ใช้ได้นะ20 บาท ถือว่าคุ้มมากๆครับต่อไปครับน้องเลโอของน้องเลโอวันไหนเพื่อนๆดูด้วยครับ
แจมือ
ไอ้ เพื่อนๆ20 บาทนะไม่น่าเชื่อ
อันนี้แกะไม่เป็นเลย
แกะได้ไหมเพื่อนๆเห็นด้วยครับแบบนี้นะ
นี่
ใช่ครับ
โอเคใช้กรรไกรตัดดีกว่าเนาะ
น้องๆครับพี่ซีโน่กับน้องเลโอตื่นเต้นมาก20 บาท ได้แล้ว เลโอช่วยคุณแม่ด้วยครับ
ค่อยๆดึง ค่อยๆค่อยๆ
โอ้
ขอลองกุญแจหน่อย
โหมีกุญแจมือด้วย
กล่องว้าว
ให้เพื่อนๆดูด้วยว่า20 บาทใช้ได้จริงนะที่เราซื้อมาเล่นได้จริงๆนะครับ โอ้โห ล็อกข้อมือแล้วเราจะเอาออกได้ไหมอะ แล้วมีกุญแจไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีแล้วเราจะดึงออกได้เหรอถ้าเราล็อกแล้วอะไหนให้เพื่อนๆดูด้วยสิ
ไม่อ่ะ
โอ้ยิงไกลด้วยนะ
นี่ไกลกว่าของปกติ
ยิงไกลด้วยนะครับเพื่อนๆ
มาแข่งกันใครยิงไกลกว่าผู้ชนะ3 2
มาแข่งกันเหรอ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูด้วยสิ
โอ้ย
โอ้โห
อย่างต่อไปของโลกอย่างต่อไป
อันไหนต่อไปอันไหนครับ
คาเลโอนี้เรายิงกันยานเย็นเยาปะปะยิงชุบ
โอ้โหต้อง ยิงฉุบกันด้วยนะเปิดอะ
เก็บมาเลยได้ไหม
ได้แต่ต้องให้เพื่อนๆดูด้วยว่าคืออะไร
นี่แบบนี้เลย
อันนี้นะครับโอ้โหเป็นปืนสั้น
Okay.
อันนี้ของพี่ซิโน่คืออาวุธ โอ้โหขวานใหญ่มาก
ว้าว
โอ้โหใหญ่เท่าหน้า โอ้โห
นี่ดู
น้องเรโอครับ
นี่พูดมัน
อันนี้เป็นมีดของเล่นนะครับน้องๆไม่ใช่ของจริงนะ
ใช่ถ้าความจริง
เป็นพลาสติกนะครับ
อันนี้
ไม่เป็นอันตรายนะครับ
มันของปลอมหรือเปล่า
อันนี้เป็นปืนสั้นนะครับเป็นของเล่นนะครับ
นี่ขอลองดู
ให้เพื่อนๆดูด้วยครับว่า20 บาทเราเล่นได้จริงนะครับ
อ๋อได้แล้ว นี่ โอ้ยได้
วิธีการเล่นยังไงครับอันนี้
นี่ต้องใส่ นี่ก่อน
อ๋อต้องดึงข้างหลังแล้วก็โอ้โหยิงออกไป
ไม่ต่อไปมายิงแข่งกันก่อน เดี๋ยว
อันนี้อะไรอ่ะ
ขอเลโอ
เอาของน้องเลโอโอ้โหน้องเลโอมีเยอะใครยิงเข้าเป้าโอ้โห เฮ้ย ติดอ่ะโอ้โหยิงแม่นมากอ่ะน้องอ่ะ น้องเลโอยิงแม่นมาก โอ้โห พร้อมหรือยังครับ ใครจะแม่นเอากันเพื่อนๆลุ้นกันนะครับ โอ้โห
ไม่ได้ยัง
อีกรอบนึงเอายิงให้ติดนะ
ไม่ก็มันถ้ามันโดนกันมันก็จะไม่
ยิงทีละคนได้ไหม
โอยิงก่อน
ให้น้องยิงก่อน แม่นๆเลยนะ อุ้ยโอ้โหไหนครับขอดูหน่อย โอ้โหได้กี่แต้ม ได้10 แต้มต่อไปพี่ซีโน่
โอ้
เอาไม่โดน โอ้ยใจเย็นๆช้าๆโอ้โหต้องเพิ่มระดับเหรอ
ไหนลองสิติดได้ไหม
ได้ไหมครับ
ติดได้ด้วย
ได้นะ
สงสัยน้องยิงไม่ค่อยดี
น้องครับลองเปลี่ยนปืนไหมเอาปืนสั้นไหม ลองใช้ปืนสั้นครับว่าจะติดไหม
นะ
น้องเลโอยิงแม่นๆนะน้องๆครับอันนี้เป็นปืนของเล่นนะครับไม่ใช่ปืนจริงนะครับ โอ้โห ทำไมน้องยิงแรงอ่ะ
นี่ต้องลองใช้ของน้องออกก่อน
โอ้โหน้องยิงติดตลอดเลย
มาต้องเร็ว
พี่ซีโน่
โอ้
เอ้าพี่ซีโน่ก็ติด
น้องไม่โดนเลย
นะ โอ้โห
อุ้ยโอ้ตกลงมา ตกลงมา
พี่ซีโน่บ้าง
โอ้
โอ้โห
ทำไมน้องไม่โดนสักที
โอ้โห นายอย่าพึ่ง ให้เพื่อนๆดูด้วย
100
โอ้โหสุดยอดฮะ
โอ้
โอ้โหพี่ซีโน่ไหน
เกือบ100อ่ะ
โอ้โหเกือบ100เลยนะ
น้อง
โอ้ แต่ละคนนี่อย่างแม่น โอ้โห
โอ้ไม่
เราลองเอาปืนสั้นบ้างไหมโหสูงไปละ
น้อง
ซีโน่สูงเกินน้องจะยิง
ลอง
เห็นไหมล่ะโอ้โห ต้องใช้ปืนสั้นยิงบ้างครับได้ไหม ได้แต่ไม่ติดใช่ไหม
ได้เดี๋ยวขอลองปืนสั้นบ้าง
ให้น้องลองปืนสั้นบ้าง
ถ้าได้โอ้จะกดติดตามเลยนะ
นี่ต้องดึงก่อนครับโอ้โห เอ้าติดนะเอ้าล่วง เรายังเหลือของเล่นอีกหนึ่งชิ้นนะที่เรายังไม่ได้แกะเลย อันนี้คือปืนอะไรครับน้องเลโอ
อะไรอ่ะไม่รู้
แกะให้เพื่อนดูหน่อยครับอันนี้เล่นแบบไหน
แกะยากมากอันนี้
ชิโน่ช่วยน้องแกะด้วยครับได้ไหมได้ไหม ไหนให้เพื่อนๆดูหน่อยครับโอ้โหปืนอะไรเนี่ย
แกะยาก
ชิโน่ครับแกะให้น้องหน่อยครับแกะแบบไหนเอ่ย โอเคได้แล้ว อุ้ย กระจายเลยอ่ะโอ้โหกระสุนอ่ะช่วยกันเก็บช่วยกันเก็บ
กระสุนของฉัน
กระสุนหายก็คือยิงไม่ได้เลยนะปืนกระบอกเนี้ย ไหนลองยิงให้เพื่อนๆดูซิว่าปืน20บาทจะยิงได้จริงไหมไหนใส่ยังไง อ่ะใส่กระสุนแบบนี้เหรอแล้วก็ดึง โอ้โห
แรงมาก
ใช่ อันเนี้ย เดี๋ยวป้าเอ๋ต้องบอกก่อนนะครับว่าของเล่นพวกนี้เราห้ามยิงใส่คนนะครับ
ถ้าเป็นปืน
ใช่เราห้ามยิงใส่คนเด็ดขาดเพราะว่า
มันก็เจ็บเหมือนปืน จริง
ครับ ถ้าโดนคนอ่ะจะเจ็บมากเลยนะ เราจะต้องยิงใส่เป้าพวกนี้นะครับ ที่เขามีให้มาเป้าแบบนี้หรือว่ายิงใส่พวกของเล่นตุ๊กตานะครับน้องๆห้ามยิงใส่คนเด็ดขาดนะครับเพราะว่าจะเกิดอันตรายได้นะครับเพื่อนๆครับสำหรับคลิปนี้เราขอตัวไปเล่นของเล่นกันก่อนนะครับเพราะว่าน้องซีโน่กับน้องเลโอกำลังเห่อของเล่นใหม่นะครับ โอ้ยิงกันน่าดูเลย โอ้โหเป็นไงล่ะเพื่อนๆ
Okay.
ซีโน่เร็วครับฝากช่องด้วยครับ
สวัสดีนี้เราขอตัวลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามให้ช่องซีโน่เรโอยูด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับเพื่อนๆเจอกันคลิปหน้าครับ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ บาย ตอนนี้เราซีโน่เลโอขอตัว
เล่นกันดีๆนะห้ามยิงใส่กันนะครับ
โอเคครับ
Okay.